แบบไม่อยากแก่อะแต่เราเป็นคนที่ผิวแห้งพอผิวแห้งด้วยนอนน้อยด้วยมันก็จะมีพวกริ้วรอยแล้วก็มีความแบบ aging ขึ้นง่ายๆ
ก็เลยหาตัวช่วยที่สามารถดูแลเรื่องนี้ได้โดยเฉพาะ คือนี่เลย KA AGING PRO มีทั้งสูตรกลางวันแล้วก็กลางคืน ใช้ทั้งสองสูตรคู่กันจะช่วยดูแลผิวได้ดีกว่า อันเนี้ยจะเป็นสูตรกลางวัน KA Aging Pro Day Cream เอส พี เอฟ สามสิบแปด พี เอ สี่ บวก เป็นครีมบำรุงผิวที่มีกันแดด ปกป้องผิวทั้งจาก ยู วี แล้วก็ พี เอ็ม สองจุดห้า เลย มีนวัตกรรมย้อนวัยจากมอส ดอกโคคัส และสาหร่ายทะเล ช่วยลดเลือนพวกริ้วรอยให้ผิวฟูกระชับ แล้วก็เนียนอ่อนเยาว์ขึ้น ส่วนสูตรกลางคืนจะเป็น Night Treatment เข้มข้น จัดการปัญหาริ้วรอยจากมอส
ดอกโคคัส
แล้วก็ Ice White Lift Up ให้ผิวตึงกระชับผิวฟูแล้วก็เปล่งปลั่งขึ้น แถมเติมเต็มความชุ่มชื้นให้ผิวแข็งแรงแล้วก็เรียบเนียนอีก ใช้มาสักพักผิวสวยผิวฟูสุดๆสองสูตรคืออ่อนโยนมาก ไม่มีแอลกอฮอล์พาราเบนแล้วก็น้ำมันแร่ช่วยรักษาสมดุลน้ำ เสริมเกราะป้องกันไม่ให้ผิวแห้ง ลดความเสี่ยงการระคายเคือง ผิวมันหรืออุดตันเหมาะกับทุกสภาพผิว เค เอ เป็นแบรนด์ไทยที่อยู่มานาน วิจัยโดยผิวคนไทยเลยเข้าใจปัญหาผิวคนไทยดี ใครกังวลไม่อยากแก่ก่อนวัยแบบเน็ตแนะนำให้ไปลองเลย